ต้อนรับนะคะเข้าสู่การประชุมยกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสู่เมืองสุขภาพดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม ที เค Palace and Convention กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งจะเป็นการมอบโล่เชิดชูเกียรตินะคะให้กับท่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านการประเมินรับรองเมืองสุขภาพดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงรางวัลต้นแบบเมืองที่อยู่อาศัยเกษตรกรรมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีในพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะ ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รางวัลด้วยกันนะคะ โดยจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ตามลำดับในระดับทองเงินและทองแดงเรียงตามระดับเทศบาลและเขตสุขภาพนั่นเองค่ะ
เทศบาลตำบลพระลับ จังหวัดขอนแก่น เทศบาลตำบลสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลเมืองท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ แสดงความยินดีกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งด้วยกันนะคะสำหรับการจัดงานพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติในปีนี้นะคะ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ความรู้นะคะ